นี่ก็กลางคืนแล้วนะเนี่ยที่เราเฝ้ายามอยู่ร้านของเล่น
โอ๊ยช่วยด้วยดินสอแทงหน้าอิดดินสอจับแทงหน้าอิด
บทมันไม่ใช่แบบนี้อิด
อ้าว ไม่มันต้องเป็นแบบนี้
อีต้องบูออกมาแล้วพี่จะตกใจกลัวอิด
โอเค
บูบูบูว้ายกลัวจังเลย เอาละฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะเปิดคลิปผมก็เหนื่อยแล้วเนี่ยปิดคลิปไปปิดคลิปไป
เป็นไป
ปิด ได้นำไอจากช่องLaKinKon
แล้วผมอินจากช่องนั้นกัน
เปิดอิดต้องเปิดคลิปแบบไม่ปกติไปเปิด
สวัสดีค่ะวันนี้ก็
ไม่ต้องเปิดแล้ว วันนี้นะฮะเราก็มาอยู่ใน map Obby นะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้ชื่อ map โอเค
คุณแอนิมาโทรนิก
คืออันนี้ก็น่าจะเป็นผู้สร้างเดียวกับไอ้ครูชื่ออะไรเนี่ยครูแอนิมาทรอนนะฮะ
ครูแอนิมาทรอน
ตอนนี้ผมก็ได้รับหน้าที่เป็นพนักงานซึ่งเราก็ต้องไปตรวจสอบด้านหลังร้านสิ
ฉันก็เป็นพนักงานเหมือนกัน
เราต้องเปิดไฟนะ
แต่เขาบอกไม่ให้เปิดไฟไม่ใช่เหรอ
ฮะเขาบอกตอนไหนเขาบอกให้เปิดไฟนี่ไง
ไม่มันเป็นยามห้ามเปิดไฟไงถ้าเปิดอีกกระโดดเหยียบหัวพี่อย่างแรงกระโดดเหยียบหัว
โอ้ย แป๊บนึง เสียงน่ากลัวมากในเมื่อเราเปิดไฟแล้วเราก็ควรออกไปนะฮะซึ่งอันนี้ skin ก็จะดูแปลกๆหน่อยนะ
โอ้ย
โอ๊ย มันแปลกๆนะอิด
ไม่เฮ้ยมันแปลกมากเลยอะทำไมเขาใส่ชุดฮัท
ไม่อิดเขาอิดหุ่นยนต์หายไปอิดมองชุด
ไม่
costume คนอื่นไม่ได้อิด
คนนี้มันเป็นไปได้ไง
ก่อนที่จะไปเริ่มนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
นั่นยังมีคนไม่กด
งั้นโดนนี่นี่
หยุดพี่ไอ้อันนี้ตัวละครเอง
นี่ด้วยนี่ด้วยนี่นี่
อีไม่ไหวแล้วพี่ไอ้แคบไอ้แคบ
ยังไม่กดอีก
พี่ไอเป็นบ้าไปแล้วหรือเปล่า
กด sub เราจะเดินต่อไปนะฮะก็ตรงนี้ก็มีรอยเท้านะฮะ อิเล่นมา
โอ้ย
โอ้
พี่ไอมาไม่ทันนะ
พี่มาฉากไม่ทันเนี่ยแล้วอีก ไปเนี่ยโอเคฮะก็มันอาจจะมีเสียงประตูปิดเปิดนิดนึงแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นท่อควันนะฮะแล้วก็กระโดดข้ามไป
พี่มา อีจะเอาแสงจ่อหน้าพี่ใหญ่พี่จะได้แสบตาจะได้แสบตา
กระโดดข้ามไป อุ้ยอุ้ย โอ้เสียงไฟมันน่ากลัวมากๆไอเสียงไฟเปิดน่ากลัวมาก เราเดินไปตามท่อเลยฮะเพราะว่าเราเป็น professional
เดี๋ยวเซียนปลากั้วจะโชว์ให้ดู
เพื่อนนายใส่ชุดเกราะมาทำงานเหรอชุด
เดี๋ยวนะพี่ใหญ่
เดี๋ยว มันได้จริงเหรอ
ได้จริง
เฮ้ย นี่ฮะคนทางปกติไปโลกไม่จำ
นี่ไงอันนี้เขาเรียกว่านักปลากัวเก่าแท้จริง
นักปลาโคตรเก่า
อย่างแ
ขึ้นไปก่อน Funny Game 1มาแล้วอิดมาถึง Funny Game แล้ว
ไม่เข้าไม่เข้า
เข้ามาเถอะเข้ามาเข้ามาเอา
โอ้ยทำไมต้องประตูต้องปิดด้วยทำไมไฟจะหา
เวลาที่ประตูปิดนะฮะมันต้องมีอะไรไม่ดีไม่ดีแน่นอนฉะนั้นเราก็
นะพี่ไอ้ลืมไม่โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
อะไรตัว <laughs> ชัดเจนโอ้เพื่อน
เฮ้ยนายใส่นายเป็น
อิดไปไหน
เฮ้ยพี่ไอ้เราต้องให้เพื่อนจัดการว่าเพื่อนเราเป็นอาหารเพื่อนเราเป็นทหาร
ไป
โอ้
มันอยู่ไหนอาหารปะเอ้ยผมเจอลูกศรผมเจอลูกศร
ย อีบอกว่าทหารไม่ใช่อาหาร
อ๋อทหาร ตอนนี้ฮะผมเจอลูกศรไอ้นี่ไอ้หุ่นไร้กระดูกเอาไป
โอ้ ย ตา
โอเคฮะผมจำทางได้ละเดี๋ยวมาตามผมนะฮะอันนี้ก็จะสอนวิธีเล่นไปเลยนะฮะก็ตามมาตามมาเราต้องมาทางนี้นะฮะทางนี้ทางนี้
ไม่อีจะไปทางนี้
มาอิดมาเร็วอิดเราจะได้ผ่านเร็วๆไง
อีอยากไปอ่ะ อีไม่อยากไปทาง
เราจะได้ผ่านเร็วๆโอ้มิสเตอร์อ้าว รู้สึกว่าครั้งนี้มิสเตอร์อ๋อตาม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 ตอนแรกคิดว่าจะไม่ตามแล้ว แล้วเราก็ต้องไปทางนี้มั้งทางนี้มั้งว้าว นี่ฮะเราเจอลูกศรแล้วเราเจอลูกศรแล้วอิดอยู่ไหนอิดต้องมารีบรวมตัวกับพี่พี่อยากไปเคว้งคว้างเฟงฟาง
โอ้อีหาใครก็ไม่เจอเลยตอนนี้กำลังวิ่งวนอยู่
โอเคฮะเราจะไปได้ทางประตูแล้วเอ้ยลาก่อนนะเพื่อนเราจะไม่มาที่นี่อีกแล้ว
เฮ้ยอย่าลาก่อนเพื่อนลาก่อนอิด
มาเร็ว
โอ้ยปิดอย่างดังเลย
แล้วตรงนี้นะคะก็จะน่าจะเป็นบันไดเนาะ ก็ไม่ยากเนาะ แบบนางปากกัวกะโอ้ย
เดี๋ยวอีโดดลงไปตามด้วย
ผมจะไม่เสียหน้าอยู่แล้วเชียว ไอแม่บ้าไอแม่บ้าทุเรศตูดหมึก
เล่นขี้เหม็นตูดหมึก
ผมโกรธแล้วเราจะไม่สนแล้วฮะผมโกรธมาก อยากปิดเกมทิ้งจริงๆเลยเกมบ้ามัน คือผมไม่ตายแบบอันยากๆไงมาตายอะไรก็โง่อุ้ย โอ้ยมันไหลอ่ะ
เฮ้ยมันเหมือนท่อส่งของเล่นเลยโอ้โอ้โอ้อีถูกบด เนื้ออีกกำลังถูกบด
ด้านล่างมันเหมือนแบบไอ้ที่เขาทำพื้นถนนน่ะโอ้โห
โอ้
ผ่านง่ายๆฮะมาเร็วมาเร็ว
ฟันนี่ มันคุ้นๆไหม
สควิดเกมชัดๆกูกูวาโกจิ
พี่
พีดาเซกีดาอู้ ยแดงแดงแดง ตอนนี้ไฟเขียวไฟเขียวไฟเขียวไฟแดงนี่ไม่มีไฟเหลืองเหรอเพื่อน
โอ้ไอ้รีบมาแล้ว
อู้ละค่อยๆฮะค่อยๆอู้เอา ไปไปไปหยุดหยุด
ไอ้พี่วิ่งตอนสีแดงทำไมเนี่ยทำไมไม่ตาย
เอา อิดมันสี
เอาพี่ไอ้วิ่งสีแดงทำไม
อะไรอีกอันนี้มันสีเขียวนั่นนั่นที่โกงชัดๆ
อะไรไม่ได้ทำอะไรเลยเอาแล้วพี่วิ่งสีแดงทำไม
นั่นเห็นไหมมันสีแดง
เดี๋ยวช่วยฆ่าหุ่นอีจะเตะหุ่นเตะหุ่นเตะหุ่น
แล้วไปกันเถอะฮะ
จิ้มหุ่นจิ้มจิ้มจิ้ม
เราปล่อยอิดเอาไว้แล้วปล่อยอิดเอาไว้โอเคนะ
ไม่อย่าเดี๋ยวประตูมันปิดก่อนเลยกลัว
ไปอู้หูแสงเลเซอร์ มันไม่น่าใช่โรงงานขายของเล่นแล้วล่ะ
ไอ้คิดว่ามันขายแบบขายคนหรือเปล่าที่เขารวยขนาดนี้เนี่ย
มันโอ้
โอ้
ชึบนี่
อันนี้เขาเรียกว่า The Matrix
โอ้ The Matrix The Matrix ตายแล้วเนี่ยใจเย็นๆโอ้
The Matrix พี่หายไม่เจอหรอกเพราะตอนนี้ซ่อนอย่างแนบเนียน
โอ้ยเราต้องไปตรงไหนมันโอเคโอเคฮะ เรา เนี่ยมันรบกวนเข้าใจไหมอิดแย่งบทพี่ไป ผมจะขึ้นไปด้านบนใช่ไหมขึ้นหรือลง ขึ้นฮะตอนนี้เราขึ้นอยู่ ต่อไปค่าลิฟต์ก็จะไปชั้น2แล้ว
เอ้ยอันนี้ลิฟต์มีคุณภาพลิฟต์ของแบบอื่นนี่แบบวาร์ปอะ
เออใช่ เออลิฟต์แบบอื่นเนี่ยมันจะกระตุกกระตุกใช่ไหมลิฟต์แบบนี้มีคุณภาพ
ไม่รู้ลิฟต์บางอันนี่วาร์ปเลยอะ
ใช่บางอันมันไม่อุ้ย อันนี้คืออะไร ตอนนี้นะฮะประตูเปิดแล้ว
มันต้องไป
เขาบอกว่าให้เราอยู่ที่ปลอดภัยเหรอ
อยู่ที่สูงไงเพราะว่าหุ่นยนต์มันพยายามจะมาฆ่าเรา
เดี๋ยวอินรู้ได้ไงว่ามันเป็นหุ่นยนต์
ฮะ
อินดู spoil เหรอ
ไม่ใช่ตอนที่ประตูมันยังไม่เปิดมันบอกเห็นเป็นหุ่นยนต์อะ
แล้วจะ spoil คนดูทำเพื่ออะไร
โอ้ยนั่นไงหุ่นยนต์
โอ้นั่นไม่ต้อง spoil แล้วหุ่นยนต์โอ้เอามันทำลายข้าวของได้ด้วยเหรออิด
โอ้ย
ไม่น่าใช่อ๋อ ไม่น่าใช่ไอ้ตูดมึกไอ้หุ่นยนต์มันมาทางพี่
ทำไมมันมาทางอิดบ้าบอก
ไม่มันมาทางพี่เห็นเลย
มันมาทางอิดนะคะ
เออ โอ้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 น่ากลัวสุดๆโอ้โหตอนนี้นะหุ่นติดคืด
เอาไปเอาไปเอาหุ่นยนต์ไป เฮ้ยดูแล้ววิธีคือเราให้หุ่นมันไปติดตึกมันจะใช้เวลาทำลาย
นี่ หุ่นติดคืดอะหุ่นติดคืดหุ่นติดคืดเราวิ่งสวนไอ้หุ่นบ้าออกไปเดี๋ยวนี้อีก3 วิ 2 1 1 1 9เอา ผมรอดเลยใช่ไหม
มาทางนี้พี่ไอมาทางนี้
เอา
เล่นไหมเล่นไหม
ผมต้องเล่นใหม่เหรอ
เล่นไหม
โอ้ไม่นะ เมื่อกี้ผมจะรอดอยู่แล้วเฉียวอะ
คือต้องมาทางออกสิ อีกก็ต้องรอพี่สินะ
เอ้า
โอ้
ผมว่ามันบั๊กอะตอนเนี้ยผมว่ามันบั๊กแน่ๆมันไม่เปิดประตูให้ผมไปแล้วเนี่ย เอ้า
เล่นใหม่
ตอนนี้นะฮะผมก็ต้องมาเริ่มเล่นใหม่อีกรอบ
แล้วรู้ไหมมันเร็วมาก
แล้วเราก็ต้องมาเจอหุ่นกันอีกรอบฮะก็ฮะ ก็มาอยู่ตรงนี้แล้วก็ยืน
พี่ต้องขึ้นจุดสูงสุดสิจุดนั้นอะ
จะไปทางนั่นหุ่นมาแล้วเพื่อนเอาทำไมหุ่นมันไม่ตามเพื่อนอุ้ยอุ้ย รู้สึกว่าหุ่นมันจะเล็งผมนะเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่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 จบ
ไม่
โอ้กระโดดไปอย่าง professional ไอหุ่นโง่
คือ
โอ้โหหุ่นพังบ้านพังเมืองไอหุ่นโง่นะโอ้ไอหุ่นโง่แกทำให้ฉันดูแย่ดูแย่สุดๆไปเลยด้วย ไอหุ่นโง่แกทำให้ฉันดูแย่เอามาสิ คิดว่าจะเก่งเหรอ เมื่อกี้ทำกับฉันไว้ไกลมากเลยนะ
ถ้ามันเป็นอีกที
มาดิครับมาดิ เห็นไหมครับง่ายๆเอาสวัสดีอิดไป
ถ้ามันเป็นอีกทีนี่แบบ สวัสดีอิตาลีไปก่อนพี่ฮะไปก่อนอิวสารอพี่ไอ
โอ้ยอุ้ย
โอ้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 อีคิดว่าเราตายก่อนแล้วอะ
โอ้หน้ากระแทกเลย เราไม่น่าสมัครงานนี้ตั้งแต่แรกเลย
เราน่าจะตายก่อนแล้วอะ
เปิดแล้วฮะ โอ้โห
บรรยากาศ
บรรยากาศเขาผมเปิดไฟก่อนดีกว่า ชึบ
เปิดไฟปุ๊บมืดปั๊บ
เป็นโกดังล้าง อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยเราปีนโกดังได้ไหมปีนโกดังได้ไหมนี่
มาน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 า
โอ้ปีนไม่ได้
โอ้ยตูดมึงตัวอะไรอ่ะอุ้ยไอ้เคเหม็นออกไปเลยไม่ต้องมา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 ว้ายทางตัน
โอ้ ทำไม jump scare มันน่ากลัวขนาดนี้เนี่ย
ลอง jump scare ดีกว่า ช่วย jump scare ผมนิดนึงได้ไหมฮะแบบให้ผู้ชมขนหัวลุกไงผมรู้ว่าผู้ชมอยากเห็นผมตายไงผู้ชมรักผมอะ เห็นไหม ทุกคนน่าจะสนุกสุขใจกับ jump scare แล้วสินะโอเคงั้นผมก็ไม่โดน jump scare แล้วผมกลัว
โอ้ อีเธอ jump scare อีกแล้ว
โอเคฮะ ทางไปก็น่าจะเป็นทางนี้ฮะอู้มืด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  มืดจัง ก็โดนกับผู้ชม โผล่มาแบบนี้ทำไมเพื่อน
โอ้ยมันทางตันอุ้ยแต่อินหนีทางตันได้ อีจูเก่ง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอ้ตูดมึงทั้งบ่าเลยเนี่ย
โอ้ยชนะแล้ว
ผมจะพยายามไม่ตายแล้วผมจะพยายามไม่ตายแล้วว้าย
ชนะแล้ว
มันผ่านตอนต้นไม่ได้มันน่ากลัวจริงนะเนี่ย
ทำไมมันเหมือน
โอเคฮะเราต้องรอตรงนี้สักแป๊บหนึ่งเพื่อดูลาด อันนี้สะดุ้งจริง
อันนี้เริ่มบ้าแล้วนะกดตรงไหนเนี่ย
โอเคฮะ ผมคิดว่าเราควรรอผี ฮะรอ มันจะโผล่มา jump scare ตอนแรกฮะหลังจากนั้นเราก็ต้องวิ่งวิ่งมันอยู่ทางไหนอีกซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวา
ไป
ทางนี้ใช่ไหมทางนี้ใช่ไหมมันอยู่ไหนเนี่ยทางออก
ตรง
ตรง
นี่ไง
โอเคโอเค ง่ายๆ <laughs> ทำไม ผมเห็นไหมผมไม่น่าตายให้ผู้ชมดูไง
พี่ไอไม่เห็นอินแน่นอนอินอยู่ที่สูง
อู้สวัสดีอิด
อินมันเซียนปากกล้วยอินบอกแล้ว
รู้สึกว่าตรงนี้แมปจะไม่โหลดหรือเปล่า
โอ้ยรถโอ้ยใคร
โอ้ย
วัดเอวอีคันมาก่อน
อ้าวอิด ไป
โอ้
อ้าว
ขับรถชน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 
เรารถพี่อะ โอ้
ขับรถชนขับรถชนขับ
ตอนนี้ฮะ รถผมมาแล้วรถผมมาแล้วถือ
รถตกลาวา
นี่ ค่อยค่อยๆฮะค่อยๆมันจะมีผีมาไล่ตามรถเราไหม ไม่ผีไม่น่ามีน่าจะมีแต่ลาวานี่แหละ
รถชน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 
ก็รู้ว่าพี่ไม่เป็นไรอีกก็อยากจะเล่นเนาะ
ชนชน
นี่ฮะไป drift ผมเริ่มมีความฝันที่อยากเป็นนัก drift รถอันดับหนึ่ง
นี่ดูอีสามารถดิฟได้แบบอมตะ
ไม่ มาดิครับมาดิมาดิ โอ้ทางข้างหน้าช่างยาวไกลไม่ โหดมากทางข้างหน้าช่างยาวไกลแต่มันยังไม่ยาวไกลขนาดนั้น ไปไป ชนพี่บ้าอะไรเนี่ย โอ้โห รถติดบั๊กรถติดบั๊กว้ายมันจะตก ไปฮะด้านหน้าด้านหน้า ทางโค้งทางโค้งดีบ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 งอนงอนไปไปไปเชือบนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เห็นไหมผมอะนักดิฟรถอันดับหนึ่งมันคงไม่มีผีตามหลังเนาะ คงไม่มีเนาะ ผมระแวงไปหมดเลยเนี่ย ผมกลัวโดน jump scare อีกรอบเกลียดมาก ชึบขึ้นไป
โอ้โหทำไมมันสูงจังจะขับรถชนใหญ่ชน
ชนะแล้วใช่ไหมครับ
ผมไม่ชนะ
ชนะแล้ว
ชนเพื่อน
<laughs> กับเพื่อนก็ไม่เว้นเหรอตรงนี้เป็นประตูเหล็กเหมือนเขาไม่อยาก
What
ฟันนี่เกมอีกแล้ว
Funny Game 4
มาริโอเหรอ
มาริโอใช่ไหม